ถ้าพี่อยากออกออกมากอกกอกที่ห้องไก่ได้นะ
เอาตับก่อนเอา
ตายให้มันตายเด้อ
เอา
โมแมน ให้เราไปเกิดใหม่ในที่ดินนะนะ
บอกแล้ว กินให้มันเมากินมันลมคนหลายลืมคนหลายใจ
โมแมน
กินให้เมากินให้มันลืมคนละ
เฮ้ย
เออตกอะไรนะ
ใจ
เมาก่อน
เจอแล้วเธอเป็นแฟนใครนะ ใครเป็นแฟนเธอหากว่ายังไม่มีหากยังหาไม่เจอ
ไว้
อะไรจะบอกว่า
กินให้มันเมากินให้มันลืมคนละใจดู
เออ
ให้มันเมากินให้มันลืมคนละใจดู
กินให้มันเมา กินให้มันลืมคนหลายใจตกติดชั้นห้าแต่ไม่เออตกติดชั้นห้าตกนภาเจ็บหนักแต่ไม่นานเข้าตกหลุมรักเธอ ถ้าเจ้าเข้าใจผิดว่าเขาน่ะไปเล่นหัวกับเจ้าแต่จริงๆมันโมแมนแบบคนมันคือกันนะนะเขาจะไปศัลยกรรมใหม่ดิหน้าคือที่เดียวนะวันนี้เขาจะออกไปเนาะเขาจะไปสี่ที่มันห้างนะหมอนอนนะนะเขาจะออกไปเขาเข้ามาแบบนี้นะแล้ววันนี้เขาจะมาตีเขาแต่ว่าเขาจะออกนอนกันออกไปแล้วนอนกันคุณนะ อะไรมาตีเขา
อยู่ใส่เงินอ่ะเอาเอาเอาเงินมาอวดเบิ่งดู
มีสองใบ
เออมีสองใบแล้วมาเบิ่งดู
มันเปื้อน เออ
เออเอา
เข้าใจเด้อ เอกมาซักตัวนี้ให้แน่สักลายนะ
สักวันไหนวันไหน
สักวันไหน สักวันไหนแน่
ซักวันไหนก็ได้ที่ว่ามันจะ โอ้แม่น บอกเขาจะต้องเลยดี ไอ้สอนปันไหนเจ้าจีเรื่องกับเมียเจ้าเรามาโคกค่อยของมุ้ยไข่คนโสดมาดูแลดีดูนะ เงาเงาเงินกับบูมี ไอ้ล่ะเจ้าบ่หาคอยแล้วว่ะเจ้ากูบ่มาหาคอยแดงคอยขี้ฮอดเจ้าอีนะอยู่บ้านพักลาวันนี่นะมาทำแม่หอมสาวข้างวัดทันดีรักแปดสมหวัง จีได้บ่น่ะอะไรรถนะ